สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เราจะมาอัปเดตน้ำในเขื่อนป่าสักกันแล้วก็เขื่อนต่างๆของไทยเราด้วยนะครับมารับชมรับฟังกันเลยนะครับ ไปเลย เหลือบันไดอีกแค่สองขั้นเองนะครับ หลังจากที่น้ำขึ้นมานะครับ วิวสวยมากเลยครับ น้ำเต็มเปี่ยม มาฟังปริมาณน้ำในเขื่อนต่างๆของไทยเราเริ่มจากภาคเหนือนะครับเขื่อนภูมิพล หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขื่อนสิริกิติ์ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนแม่งัด สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนกิวลม แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนแม่วง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนกิ่วคอหมา เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เขื่อนแควน้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเขื่อนแควน้อย หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเขื่อนแม่มอก หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ครับ มาฟังปริมาณน้ำในเขื่อนต่างๆที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเขื่อนลำปาว หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำตะครอง หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำพะเพิง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนน้ำอูน หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เขื่อนอุบลรัตน์ หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ เขื่อนสิรินธร เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนจุฬาภรณ์ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ เขื่อนห้วยหลวง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำนางรอง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขื่อนมูลบน หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ เขื่อนน้ำพุง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และเขื่อนลำแซะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มารับฟังนะครับในเขตภาคกลางนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์น้ำเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแสดงว่าน้ำมาจากทางเหนือเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม ก็พายุเข้าใช่ไหมครับก็น้ำก็จะใช้เวลาประมาณเจ็ดวันมาถึงเขื่อนป่าสักนะครับ โอ้วันนี้ขึ้นมานะครับ เป็น หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ เลยครับขึ้นจากเมื่อวาน หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เขื่อนกระเสียว หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ เขื่อนทับเสลา หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ครับ มารับฟังปริมาณน้ำที่ภาคตะวันตกนะครับเขื่อนศรีนครินทร์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเขื่อนวชิราลงกรณ์ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ มาฟังปริมาณน้ำที่ภาคตะวันออกนะครับเขื่อนบางพระ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนหนองปลาไหล หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนคลองศรียัด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขื่อนขุนด่านปราการชล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขื่อนประแส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และเขื่อนนฤบดินทรจินดา หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ มารับฟังปริมาณน้ำในเขื่อนต่างๆที่ภาคใต้นะครับเขื่อนแก่งกระจาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขื่อนปราณบุรี แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เขื่อนรัชประภา เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเขื่อนบางลาง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมชลประทานและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เจเอ๋ Channel ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเจเอ๋นะครับทำกินทำขายบ้านๆนะครับผมแล้วก็ปลูกสวนน้อยปลูกร้อยอย่างนะครับ บางทีก็ไปเที่ยวเยี่ยมบ้านพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ก็ รับชมรับฟังนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เจเอ๋ด้วย ก็มีบางเรื่องหลายคอมเมนต์ที่ ทำให้ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
Kick.